เฮ้ยเจ้านักบวช ไม่ได้ยินเลยข้าสั่งให้เจ้าหยุดยังไงล่ะ
เราน่ะหยุดแล้ว เจ้าต่างหากที่ยังไม่หยุด
อืม อืมเจ้าไม่กลัวข้าหรือไง ข้าคือปีศาจนะ
ไม่ใช่หรอก เจ้าคือมนุษย์
นักบวช เจ้าบอกว่าเจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆแล้วทำไมยังบอกว่า ข้าต่างหากที่ไม่หยุด
เราหยุดแล้วจริงๆเราหยุดการทำบาปทั้งปวง ที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อน เราเรียนรู้การปกป้องชีวิต ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรัก
ไม่ ข้าจะฆ่ามันทุกคน มนุษย์ไม่มีความรัก ความเมตตา มีแต่ความหลอกลวงโป้ปด
มนุษย์ได้ทำร้ายเจ้าไว้มากองคุลิมาน
หืม
มนุษย์นั้น โหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตาความดีความเข้าใจ และความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์ องคุลิมาน ถ้ามีคนโหดร้ายอำมหิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกัน เจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเอง
ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะองคุลิมาล
นี่ท่านคือ